สัญลักษณ์การชนกันทำไมเขาถึงตัดสินใจทำลายชีวิตที่มีอยู่ทั้งหมดเพียงแค่คำเดียว เรื่องราวที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น เสียงตะโกนดังก้องในห้องรับแขกที่หรูหราเสียงของผู้หญิงวัยกลางคนในชุดแดงสดสะท้อนไปทั่วห้อง บรรยากาศในห้องอบอุ่นแต่ตอนนี้มันเต็มไปด้วยความตึงเครียด แสงไฟจากโคมไฟระย้าให้ความรู้สึกหรูหราแต่ไม่มีใครในห้องรู้สึกถึงความหรูหรานั้นอีกแล้ว เธอหันไปมองสามีที่ยืนอยู่ข้างๆท่าทางเขาเครียดจนมือสั่น สามีฟาดจานใส่หัว เสียงกระแทกดังไปทั่วห้องเมื่อจานในมือของเขาถูกฟาดลงบนหัวของหญิงสาวคนหนึ่ง เธอสะดุ้งและรีบยกมือขึ้นป้องกันใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความตกใจ กลิ่นของอาหารที่ยังคงค้างอยู่ในอากาศกลับกลายเป็นรสชาติที่ขมขื่นสำหรับทุกคนในห้อง น้ำตาคลอในตาของเธอ เธอไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไม่ยอมให้คอนโด เสียงตะโกนของแม่สามีทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกจี้ใจดำ เธอเพียงแค่ปฏิเสธให้เช่าคอนโดที่แม่สามีต้องการ แต่เหตุผลนั้นกลับทำให้ทุกอย่างกลายเป็นเรื่องใหญ่ ในขณะที่เสียงหัวเราะจากผู้คนในห้องยังคงดังขึ้นไปอีก ความตึงเครียดในอากาศยิ่งชัดเจนขึ้น ชายหนุ่มในชุดสูทมองไปที่ภรรยา ใบหน้าของเขามืดมนอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เขาก้าวไปข้างหน้าข่มขู่เธอด้วยท่าทางเย็นชา คุณไม่รู้หรือว่ามันสำคัญแค่ไหน ทุกคนในห้องล้วนจ้องมองไปที่พวกเขาบรรยากาศยิ่งเครียดขึ้นเรื่อยๆ เสียงหายใจหนักๆของหญิงสาวดังก้องในหู เธอไม่เคยรู้สึกถึงความเย็นเยือกในห้องแบบนี้มาก่อน พวกเขาทั้งคู่เงียบไม่มีใครพูดอะไร และในขณะที่เสียงที่ดังจากการตะโกนเริ่มเงียบลง เสียงที่ตามมากลับทำให้ทุกคนในห้องตกใจจนไม่สามารถขยับตัวได้ เสียงของการแตกของจานดังขึ้นอีกครั้ง จานในมือของชายหนุ่มถูกทิ้งลงไปบนพื้น มันทำให้ทุกคนในห้องหยุดนิ่งเหมือนอยู่ในสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง ไม่ใช่แค่เรื่องคอนโดแต่ความสัมพันธ์ทั้งหมดกำลังพังทลาย แสงไฟจากโคมไฟระย้าไม่สามารถทำให้ห้องนี้กลับมาสดใสได้อีกต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างในห้องนี้ดูเหมือนจะตกอยู่ในความมืดมิด สิ่งที่เกิดขึ้นนี้จะไม่มีวันลืม ชีวิตของทุกคนในห้องนี้ถูกเปลี่ยนไปตลอดกาลทุกคนในห้องยังคงยืนนิ่งไม่มีใครพูดอะไรสักคำ เสียงที่เงียบกริบในห้องนั้นทำให้บรรยากาศยิ่งตึงเครียดขึ้นไปอีก หญิงสาวในชุดขาวยืนนิ่งรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมา มือของเธอสั่นและใบหน้าที่เคยเปล่งประกายด้วยความหวังตอนนี้เต็มไปด้วยความกลัว สามีของเธอยืนอยู่ข้างๆเธอจ้องมองไปที่เธอด้วยสายตาที่เย็นชา เหมือนกับว่าเขากำลังพิจารณาว่าจะทำอะไรต่อไป ทุกการเคลื่อนไหวในห้องนี้ถูกจับตามองจากผู้คนที่ยืนอยู่รอบๆ การตะโกนของแม่สามียังคงก้องอยู่ในหูของเธอ แกกล้าขัดใจแม่ฉันได้ยังไง เสียงนั้นยังกังวานอยู่ในอากาศเสียงของความโกรธที่ไม่อาจระงับได้ ภายในใจของหญิงสาวเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัว เธอไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการไม่ยอมให้คอนโดจะนำไปสู่การปะทะกันที่รุนแรงเช่นนี้ และในขณะที่ทุกคนรอคอยสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ชายหนุ่มในชุดสูทก็เดินไปข้างหน้าอีกก้าว มือของเขายังเต็มไปด้วยความโกรธและความเครียด หญิงสาวไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เธอรู้สึกเหมือนว่าทุกการเคลื่อนไหวของเธอจะทำให้สถานการณ์นี้แย่ลงไปอีก คุณจะทำอะไรต่อไป เสียงของเธอสั่นเครือ ชายหนุ่มนิ่งเงียบชั่วขณะหนึ่งทุกอย่างดูเหมือนจะหยุดชะงัก แต่แล้วเสียงของการกระแทกอีกครั้งทำให้ทุกคนในห้องตื่นจากภวังค์ จานที่สามีของเธอถืออยู่ถูกทิ้งลงไปบนพื้นอีกครั้ง มันแตกละเอียดเป็นชิ้นเล็กๆกระจายไปทั่วพื้นห้อง ทุกคนในห้องนิ่งเงียบไปสักพักก่อนที่จะมีเสียงกระซิบกันเบาๆ ความตึงเครียดในอากาศยิ่งทวีความรุนแรง และแล้วมันก็เกิดขึ้น สิ่งที่ไม่คาดคิดที่สุดกลับมาเกิดขึ้นในขณะที่ทุกคนยังไม่ทันตั้งตัวเสียงจากจานที่แตกกระจายบนพื้นห้องทำให้ทุกคนสะดุ้ง ความเงียบที่แผ่คลุมไปทั่วห้องนี้ยิ่งทำให้สถานการณ์ดูรุนแรงขึ้น หญิงสาวในชุดขาวมองไปที่สามีของเธอดวงตาของเขายังคงเย็นชาและเต็มไปด้วยความโกรธ เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงจับมือเธออย่างแรง คุณไม่เคยเข้าใจเลยทุกสิ่งทุกอย่างมันสำคัญแค่ไหนสำหรับฉัน เสียงของเขาดังขึ้นอีกครั้งแต่ในครั้งนี้มันมีความคับแค้นและแฝงไปด้วยความเจ็บปวด หญิงสาวรู้สึกเหมือนโดนต่อยเข้าที่กลางอก เธอไม่สามารถหายใจได้เหมือนเดิม ทุกอย่างในหัวของเธอเริ่มหมุน ผู้คนในห้องยังคงยืนเงียบทุกคนต่างลุ้นกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป แม่สามีในชุดแดงยังคงยืนจ้องมองด้วยท่าทางโกรธจัด แต่เสียงของเธอเบาลงเหมือนมันไม่สำคัญอีกแล้ว หญิงสาวเริ่มรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่กำลังแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ทุกอย่างในห้องเริ่มกลายเป็นภาพเบลอๆเธอเริ่มสูญเสียการควบคุมตัวเอง และในขณะที่สามีของเธอกำลังยืนอยู่ใกล้ๆคำพูดของเขากลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกทิ้งให้อยู่ในความมืด คุณไม่เคยรักฉันเลย คำพูดนั้นเหมือนจะกระแทกใส่หัวใจของเธอจนแทบแตกสลาย มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกตีจากทุกทิศทาง น้ำตาของเธอเริ่มไหลออกมาอย่างไม่สามารถควบคุมได้ แต่เธอไม่สามารถพูดอะไรได้เลย เพียงแค่ยืนนิ่งในห้องที่เต็มไปด้วยความโกรธความเจ็บปวดและความสับสน และในขณะที่เธอยืนอยู่ในนั้นมันเหมือนกับโลกทั้งใบกำลังแตกสลายไป ไม่มีใครในห้องสามารถเข้าใจความรู้สึกของเธอได้ เสียงหัวเราะจากผู้คนในห้องค่อยๆหายไป มันถูกแทนที่ด้วยความเงียบและความตึงเครียดที่ไม่มีทางออก ทุกคนในห้องยืนนิ่งไม่มีใครกล้าที่จะพูดอะไร หญิงสาวยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบปากของเธอเปิดเล็กน้อยเหมือนจะพูดบางอย่างแต่เสียงกลับไม่ออกมา น้ำตาไหลออกมาไม่หยุดเธอไม่สามารถหยุดมันได้แม้แต่สักวินาที เธอเริ่มรู้สึกเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างกำลังหลุดออกจากการควบคุม สายตาของสามีเธอจ้องไปที่เธออย่างโกรธจัดแต่ลึกๆแล้วมันเต็มไปด้วยความเศร้าและความผิดหวัง คุณทำให้ทุกอย่างพัง เขาพูดเสียงเบาแต่มีน้ำหนัก มันเหมือนคำพูดนั้นจะยิ่งทำให้บาดแผลในใจของเธอลึกขึ้นไปอีก เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมลงในหลุมลึกที่ไม่มีทางออก เสียงของแม่สามีดังขึ้นอีกครั้ง คุณทำให้ครอบครัวนี้แตกแยก คำพูดนั้นเหมือนมีดที่แทงเข้าไปในใจของเธอมันเจ็บปวดจนเธอแทบไม่สามารถหายใจได้ ในขณะที่ทุกสายตาจับจ้องไปที่เธอเธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหลอมรวมเป็นแค่ความเจ็บปวดและความอับอาย เธอลุกขึ้นจากที่นั่งช้าๆท่ามกลางสายตาของผู้คนทั้งหมด ทุกคนเงียบไปพร้อมกันรอคอยสิ่งที่เธอจะทำต่อไป แต่เธอกลับเลือกที่จะเดินออกไปเงียบๆ ไม่มีคำพูดใดๆอีกต่อไปเธอเดินผ่านชายหนุ่มที่ยังคงยืนอยู่ท่าทางของเขาดูเหมือนจะเศร้ากว่าทุกครั้ง เมื่อเธอเดินไปถึงประตูหญิงสาวหยุดชั่วขณะและมองไปที่ชายหนุ่มครั้งสุดท้าย ถ้าเธอไม่เข้าใจตอนนี้ก็ไม่มีวันเข้าใจ เธอพูดเสียงเบาก่อนที่จะเปิดประตูออกไป และเมื่อประตูปิดลงเสียงของมันก็ดังก้องไปทั่วห้องที่เคยเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ตอนนี้มันกลายเป็นสถานที่ที่เงียบสงัดและเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจแก้ไขได้ ทุกคนในห้องยังคงยืนนิ่งไม่มีใครกล้าที่จะขยับตัว มันเหมือนกับว่าผ่านไปแล้วสิ่งที่ไม่อาจย้อนกลับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้จะยังคงตามหลอกหลอนพวกเขาไปตลอดชีวิตในความเงียบที่ปกคลุมห้องนั้นทุกสายตาเหมือนจะหยุดนิ่งไปกับประตูที่ปิดลง เสียงของการเดินของหญิงสาวยังคงก้องอยู่ในหูของทุกคนแม้ว่าเธอจะจากไปแล้ว ในห้องเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ค้างคาไม่มีใครกล้าที่จะพูดอะไร ชายหนุ่มในชุดสูทยืนนิ่งไม่มีคำพูดใดๆที่จะหลุดออกจากปากของเขา เขายืนนิ่งมองไปที่ประตูที่ปิดลงราวกับว่าทุกคำพูดที่เคยพูดออกไปมันไม่ได้มีค่าอะไรอีกแล้ว แต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด เขาหันไปมองแม่ที่ยืนอยู่ข้างๆใบหน้าของแม่ยังคงเคร่งเครียด เธอจะไปไหนแม่ถามเสียงเรียบ ผมไม่รู้เขาตอบเสียงแหบเบา ทุกอย่างในห้องนั้นดูเหมือนจะกลับมาเงียบสงบ แต่มันกลับเต็มไปด้วยความไม่พอใจที่แฝงตัวอยู่ในทุกมุม ในขณะที่ความวุ่นวายเริ่มคลี่คลายลงแต่ความรู้สึกในใจของทุกคนยังคงค้างคา ชายหนุ่มมองไปที่เศษจานที่แตกกระจายอยู่บนพื้นมันเป็นสัญลักษณ์ของทุกสิ่งที่พังทลาย เขาหยิบเศษจานขึ้นมาอย่างช้าๆและมองมันในมือความรู้สึกของการสูญเสียเริ่มเพิ่มขึ้นในใจเขา สิ่งที่เคยเป็นเรื่องเล็กน้อยกลับกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา เขารู้ดีว่ามันไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว เมื่อเขาหันกลับไปมองแม่สามีใบหน้าของเธอแสดงถึงความผิดหวัง เธอกำลังมองเขาด้วยสายตาที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน มันไม่ใช่แค่ความโกรธที่ปกคลุมใบหน้าเธอแต่มันคือความรู้สึกที่เธอรู้สึกว่าเขาล้มเหลวในสิ่งที่สำคัญที่สุด ทำไมคุณถึงทำแบบนี้เสียงของแม่เขาตัดสายตาจากเขาไปอย่างเย็นชา ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนตัวเองถูกทิ้งอยู่ในห้องที่ไม่มีใครอยู่ข้างเขา เธอไม่เคยเข้าใจเลย ในขณะที่ทุกสิ่งรอบตัวเขามืดมิดเขารู้ว่าเขาจะต้องอยู่กับการตัดสินใจนี้ไปตลอดชีวิต มันไม่มีคำว่า กลับไป หรือแก้ไข ได้อีกแล้ว ตอนนี้เขาต้องเผชิญหน้ากับการสูญเสียที่ไม่อาจย้อนกลับได้ชายหนุ่มยืนนิ่งในความเงียบที่ปกคลุมห้องเขารู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวกำลังหายไป เสียงการเคลื่อนไหวที่ดังขึ้นจากคนในห้องเริ่มกลับมาแต่มันเหมือนเสียงจากที่ไกลๆเขายังคงยืนนิ่งมองไปที่เศษจานบนพื้นราวกับว่ามันเป็นตัวแทนของความเสียหายที่เกิดขึ้น ในตอนนั้นเขาเริ่มคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้สถานการณ์นี้บานปลายไปถึงจุดนี้ ทุกคำพูดที่เขาพูดออกไปทุกการกระทำที่เขาไม่สามารถย้อนกลับได้ เขารู้ว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรตอนนี้มันก็คงไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ แม่สามีที่ยืนอยู่ข้างๆมองเขาด้วยสายตาที่ไม่อาจอ่านออก เธอไม่พูดอะไรอีกแล้วแต่ทุกอย่างในท่าทางของเธอก็บอกให้เขารู้ว่าผิดหวังแค่ไหน การตัดสินใจครั้งนั้นทำให้ทุกสิ่งพังทลาย ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนเขากำลังอยู่ในมุมที่ไม่มีทางออก เขาหันกลับไปมองประตูที่หญิงสาวเดินออกไป ห้องนี้เต็มไปด้วยความเงียบและความรู้สึกที่ไม่สามารถลบล้างได้ ในขณะที่เขายืนอยู่ตรงนั้นความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นในหัวของเขา ฉันทำอะไรลงไป เขาพึมพำเสียงเบา เขารู้ดีว่าเขาไม่สามารถทำให้มันดีขึ้นได้ ทุกสิ่งที่เขาทำในวันนี้มันจะติดตัวเขาไปตลอดชีวิต แม้จะมีโอกาสให้แก้ไขแต่ก็เหมือนมันสายเกินไปแล้ว การตัดสินใจของเขาทำให้เขาไม่ได้แค่เสียครอบครัวแต่ยังเสียตัวตนของเขาไปด้วย ในขณะที่ทุกคนรอบตัวเขาเริ่มกลับไปทำกิจกรรมของตัวเอง ชายหนุ่มยืนนิ่งอย่างนั้นท่ามกลางเสียงที่เริ่มกลับคืนสู่ห้อง แต่ภายในใจของเขาทุกอย่างยังคงหยุดนิ่ง เขายังคงไม่สามารถหลบหนีจากสิ่งที่เกิดขึ้นได้ และในหัวของเขากลับมีแต่คำถามที่ตอบไม่ได้ มันคุ้มค่าจริงๆหรือ คำถามนั้นก้องอยู่ในหัวของเขาไม่หยุดมันคุ้มค่าจริงๆหรือ แต่คำตอบกลับหายไปในความมืดของใจเขา ชายหนุ่มมองไปที่เศษจานที่กระจายอยู่บนพื้นมันเหมือนกับการทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสร้างขึ้น ห้องนี้ที่เคยเต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะตอนนี้กลับกลายเป็นสถานที่ที่เขาไม่สามารถทนอยู่ได้อีกต่อไป เสียงของแม่สามีที่เริ่มพูดกับเขาทำให้เขาหันกลับไป คุณคิดว่าคุณทำถูกแล้วหรือ เธอถามเสียงเรียบแต่แฝงไปด้วยความผิดหวัง เขาหยุดหายใจไปชั่วขณะไม่มีคำตอบใดที่จะออกจากปากเขาในตอนนี้ เขารู้สึกเหมือนตัวเองถูกพันธนาการไว้กับการกระทำที่เขาไม่สามารถย้อนกลับ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขากำลังพังทลายไปทีละน้อย คำพูดของแม่สามียังคงก้องในหัวของเขาคุณทำให้ครอบครัวนี้แตกแยก มันไม่ใช่แค่คำพูดที่สะเทือนใจแต่มันคือการตัดสินใจที่เขาเองก็ไม่สามารถทำใจยอมรับได้ ในขณะที่ทุกคนกลับไปทำกิจกรรมของตัวเองเสียงหัวเราะเริ่มดังขึ้นอีกครั้งแต่มันกลับไม่มีความหมายอะไรเลยสำหรับเขา ชายหนุ่มรู้ดีว่าการกระทำของเขาไม่สามารถย้อนกลับได้อีกแล้ว เขาหันกลับไปมองประตูอีกครั้งแม้จะไม่มีใครอยู่ข้างในนั้นแล้วแต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นยังคงติดตามเขาไปตลอด และในช่วงเวลาที่เงียบสงบนี้เองเขารู้ว่าชีวิตของเขาไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไป มันไม่ใช่แค่เรื่องของคอนโดแต่มันคือเรื่องของความสัมพันธ์ที่เขาทำลายไปด้วยมือของตัวเอง ในที่สุดเขาก็รู้ว่าคำถามที่เขาถามตัวเองนั้นไม่มีคำตอบใดที่สามารถทำให้เขาได้รับการให้อภัยจากสิ่งที่เขาทำไปเขายืนนิ่งตรงนั้นพยายามหาคำตอบจากภายในแต่ก็ไม่สามารถหามันได้ ทุกอย่างดูเหมือนจะหลุดลอยไปจากการควบคุม เขามองไปที่เศษจานบนพื้นอีกครั้งมันเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของทุกอย่างที่เขาทำลาย เสียงในห้องเริ่มกลับสู่ภาวะปกติแต่สำหรับเขาโลกนี้เหมือนจะหยุดหมุน ทุกคำพูดที่เคยดุด่าคำตำหนิจากแม่สามีคำพูดที่ทิ้งรอยแผลไว้ในใจ มันกลายเป็นภาพซ้ำๆที่วงเวียนในหัวของเขาไม่มีที่สิ้นสุด เขายังคงยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบพยายามหาทางออกจากความรู้สึกผิดและความเสียใจที่ท่วมท้นในใจ เขารู้ว่าแม้เขาจะขอโทษแต่สิ่งที่เขาทำไปแล้วก็ไม่อาจแก้ไขได้การตัดสินใจในครั้งนั้นได้แยกเขาจากครอบครัวจากความรักที่เคยมี มันเหมือนกับการเดินทางในเส้นทางที่ไม่มีวันกลับ ในขณะที่ทุกคนยังคงอยู่ในห้องด้วยความรู้สึกต่างๆที่ไม่ได้รับการแก้ไข เขากลับรู้สึกเหมือนถูกทิ้งให้เผชิญหน้ากับความผิดพลาดของตัวเองคนเดียว สิ่งที่เขาทำให้ทุกคนในห้องรู้สึกไม่สบายใจกลับกลายเป็นการทำลายความสัมพันธ์ทั้งหมด ในตอนนั้นเขารู้สึกเหมือนทุกอย่างที่เคยสร้างขึ้นทั้งความรักและความมั่นคงพังทลายลงไป แต่ความเจ็บปวดที่สุดคือการที่เขารู้ว่าเขาคงไม่สามารถได้รับโอกาสกลับมาแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้อีกแล้ว ในที่สุดเขาหันกลับไปมองทางออกของห้อง ประตูที่เขามองไปนั้นไม่ใช่แค่ทางออกจากห้องแต่คือทางออกจากชีวิตที่เขาเคยรู้จัก และเขารู้ว่าเมื่อเขาก้าวออกไปจากห้องนี้ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะตามติดเขาไปตลอดชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำได้กลับกลายเป็นแค่เงามืดที่หลอกหลอนเขาตลอดไปเขายืนนิ่งอยู่นานมองไปที่ประตูที่เขารู้ดีว่ามันคือทางออกจากความจริงที่เขาไม่อยากรับรู้ แต่ไม่ว่าจะอยู่ในห้องนี้หรือออกไปจากมัน ความจริงก็จะยังคงตามเขาไป ในที่สุดเขาก้าวออกจากห้องนั้นอย่างช้าๆเสียงของการเดินเท้าที่ดังขึ้นในความเงียบสภาพรอบข้าง แสงจากโคมไฟในห้องดูเหมือนจะจางลงท่ามกลางความเงียบสงัดที่ตามมาหลังจากเหตุการณ์นั้น ในหัวของเขามีแต่คำถามที่ยังค้างคามันคุ้มค่าจริงๆหรือ ทุกการตัดสินใจที่เขาทำดูเหมือนจะนำพาเขาไปสู่เส้นทางที่ไม่สามารถหวนกลับ เขามองไปที่ทุกสิ่งที่เหลืออยู่และในขณะที่เขาเดินออกไปมันเหมือนกับว่าเขาได้ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง เขารู้ดีว่าเขาจะต้องอยู่กับความผิดพลาดนี้ไปตลอดชีวิต และไม่มีทางที่เขาจะได้กลับไปเป็นเหมือนเดิม ทุกก้าวที่เขาก้าวเดินออกไปเหมือนกับการก้าวเข้าสู่โลกใหม่ที่ไม่รู้จัก ไม่มีความรู้สึกที่คุ้นเคยไม่มีความสุขที่เคยมี เพียงแค่ความว่างเปล่าและความรู้สึกที่ไม่อาจแก้ไขได้ ในช่วงเวลานั้นเขารู้ว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับการสูญเสียที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ และแม้ว่าจะมีคำขอโทษใดๆเขาก็รู้ดีว่ามันไม่มีความหมายอีกแล้ว การสูญเสียที่เขาสร้างขึ้นเป็นสิ่งที่ยากจะลบล้าง แต่ถึงแม้จะเจ็บปวดแค่ไหนเขาก็รู้ว่าเขาต้องก้าวไปข้างหน้า การเรียนรู้จากความผิดพลาดคือสิ่งเดียวที่เขาทำได้ตอนนี้ แต่จะมีวันไหนที่เขาจะสามารถปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวดนี้ได้ไหม นั่นคือคำถามที่เขาจะต้องหาคำตอบในวันข้างหน้า ชายหนุ่มก้าวไปข้างหน้าแต่กลับรู้สึกเหมือนเดินไปในอากาศที่หนักอึ้งทุกก้าวที่เขาเดินเหมือนเป็นการเดินทางผ่านความมืดมิดที่ไม่สิ้นสุด เขายังคงคิดถึงคำถามที่ค้างคาในใจจะมีวันที่ฉันสามารถปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวดนี้ได้ไหม มันเหมือนกับการแบกหินก้อนใหญ่ไว้บนหัวไหล่จนกระทั่งเขารู้สึกว่าไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อีก แม้จะมีแสงสว่างจากโคมไฟบนทางเดินแต่มันกลับไม่สามารถทำให้เขารู้สึกถึงความสงบที่เคยมีในอดีต เสียงของการเดินนั้นดังขึ้นเรื่อยๆจนเขารู้สึกเหมือนมันสะท้อนกลับมาในหูจนกลายเป็นเสียงที่ไม่สามารถหนีจากมันได้ เมื่อเขาเดินถึงประตูทางออกจากบ้านเขาหยุดชั่วขณะและมองไปข้างหน้า ไม่มีอะไรที่เขาสามารถทำได้อีกแล้วนอกจากการเดินออกไปจากชีวิตที่เคยรู้จัก ในขณะที่เขาก้าวออกไปจากบ้านทุกอย่างในหัวของเขายังวนเวียนกลับไปที่ความผิดพลาด ไม่ว่าจะพยายามทำใจยังไงเขาก็รู้ว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งนี้ไปตลอดชีวิต ถึงแม้ว่าเขาจะออกจากห้องนั้นและจากการโกรธเกรี้ยวที่ทำลายทุกอย่างแต่ในใจของเขากลับยังคงค้างอยู่กับคำถามเดิม มันคุ้มค่าจริงๆหรือ เขาเดินออกไปในความมืดของคืนที่ไร้ดาวคำตอบของคำถามนั้นยังคงอยู่ในความมืดมิด ในขณะที่เขาเดินไปข้างหน้าทุกก้าวของเขาดูเหมือนจะนำพาเขาไปไกลจากสิ่งที่เขารู้จักและใกล้ชิดกับสิ่งที่เขากลัวที่สุด สิ่งที่เขาได้ทำลงไปไม่สามารถย้อนกลับได้อีกแล้ว และเขาจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตในการหาคำตอบที่จะทำให้เขาปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกผิดนี้ แต่ถึงแม้เขาจะพยายามอย่างไรคำถามนั้นก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาไปตลอด และมันคงเป็นเช่นนั้นจนกว่าผ่านไปจนเขาจะสามารถหาคำตอบในใจของตัวเองเขาก้าวไปข้างหน้าช้าๆภายใต้ท้องฟ้าที่ไร้ดาวไม่มีเสียงใดๆนอกจากเสียงลมหายใจของตัวเองและเสียงเท้าที่กระทบกับพื้นแข็ง ความรู้สึกอ้างว้างเริ่มแทรกซึมเข้าสู่ใจเขาขณะที่เขาเดินไปข้างหน้าในความเงียบ เขาอยากจะหนีจากมันจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่เขารู้ดีว่าความผิดพลาดของเขาจะไม่มีวันหายไปง่ายๆมันจะคอยหลอกหลอนเขาทุกครั้งที่เขาหยุดคิด เขาเคยมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่นคงแต่ตอนนี้มันแตกแยกเป็นเสี่ยงๆราวกับกระจกที่ถูกทุบจนแหลกละเอียด ทุกคำพูดของแม่สามียังคงดังในหูเขาทำไมคุณถึงทำแบบนี้ มันเหมือนกับการสั่งให้เขาทบทวนทุกการตัดสินใจทุกการกระทำที่เขาเคยทำไป เขาต้องถามตัวเองว่าเขาจะสามารถหาทางออกจากความรู้สึกผิดนี้ได้หรือไม่ ทุกย่างก้าวที่เขาก้าวออกจากบ้านดูเหมือนจะพาเขาห่างจากความจริงที่เขาทำลายไปทีละน้อย เขาเริ่มสงสัยว่าเขาจะสามารถเดินทางไปข้างหน้าโดยไม่ให้ความผิดพลาดนั้นฉุดรั้งเขาไว้ได้หรือไม่ ชีวิตที่เขาเคยรู้จักในตอนนี้เหมือนจะหายไปเมื่อเขาก้าวออกจากนั้น เขาพยายามจะมองไปข้างหน้าแต่มันยากเกินกว่าที่จะมองเห็นทาง เขารู้ว่าไม่มีคำตอบที่เขาค้นหาซ่อนอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งเขาจะต้องค้นหามันจากตัวเอง แม้การเดินออกไปจากบ้านจะเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่แต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความสับสนและความเจ็บปวดจากความผิดพลาด เขาเริ่มรู้สึกเหมือนว่าทุกการกระทำที่เขาทำมาเป็นการหลีกเลี่ยงความจริงไม่ว่าจะออกไปไกลแค่ไหนเขาก็ยังหนีไม่พ้น ในที่สุดเขาหยุดยืนกลางถนนภายใต้แสงไฟจากถนนที่ริบหรี่ไม่มีใครอยู่รอบๆเขา เพียงแค่เขาคนเดียวกับความรู้สึกที่เขาหลีกเลี่ยงไม่ได้ บางทีเขาพึมพำกับตัวเองบางทีชีวิตอาจจะต้องเสียอะไรไปบ้าง เพื่อเรียนรู้ว่าอะไรสำคัญจริงๆเขาหยุดคิดสักครู่และรู้ว่าแม้เขาจะไม่สามารถกลับไปแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เขาก็ยังมีโอกาสที่จะเรียนรู้และเริ่มต้นใหม่ได้ แม้ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหนแต่บางทีการยอมรับความผิดพลาดและเรียนรู้จากมันอาจเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เขาก้าวไปข้างหน้าได้ และในขณะที่เขาก้าวออกจากจุดนั้นไปเขารู้ว่าแม้เส้นทางข้างหน้าจะยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่เขาก็พร้อมที่จะเดินมันไปในที่สุดเขาก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆภายใต้แสงดาวที่เริ่มปรากฏบนฟ้าครามเสียงลมพัดเบาๆพัดผ่านใบหน้าเขาหยุดคิดสักครู่ก่อนที่จะมองไปข้างหน้าอีกครั้ง เขารู้ว่าเขาจะต้องใช้เวลานานในการฟื้นฟูตัวเองจากความเจ็บปวดนี้แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาต้องเริ่มต้นใหม่แม้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะยังไม่ชัดเจน แต่การยอมรับความผิดพลาดและการเรียนรู้จากมันคือสิ่งที่จะช่วยให้เขาก้าวไปข้างหน้าได้ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาอาจจะไม่สามารถย้อนกลับได้แต่เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าไม่มีอะไรที่เขาทำไปแล้วจะหายไปจากความทรงจำชีวิตคือการเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นการยอมรับความผิดพลาดและการมีความกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ในทุกๆวัน ด้วยใจที่หนักแน่นขึ้นเขาก้าวออกไปในยามค่ำคืนโดยรู้ว่าแม้ว่าจะไม่มีคำตอบที่ชัดเจนสำหรับทุกคำถามแต่เขาก็เริ่มมองเห็นแสงสว่างที่ปลายทาง เส้นทางใหม่ของเขาอาจจะเต็มไปด้วยอุปสรรคแต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้าและก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความหวัง และในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าแม้เส้นทางของชีวิตจะไม่เคยเรียบง่ายแต่การเดินทางนั้นเองที่ทำให้เขาเติบโตและเป็นตัวของตัวเอง เรื่องราวของเขาจบลงที่นี่แต่ชีวิตของเขากำลังเริ่มต้นใหม่ในแบบที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน เส้นทางที่ไม่รู้จักรออยู่ข้างหน้าและเขาจะก้าวไปอย่างมั่นใจถึงแม้จะยังไม่รู้ว่ามันจะพาเขาไปที่ไหน